โซเชียลสงสัย คิดไปไกล หนิงปณิตา โพสต์แซ่บลั่นแอบมากิน อร่อยดี จากกรณีที่ทำเอาโลกโซเชียลงงหนักมาก หลังมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง โพสต์คลิปชายหญิงคู่หนึ่งที่สนามบิน มีท่าทีรีบเดินมองซ้ายมองขวา และฝ่ายชายลากกระเป๋าใบใหญ่ให้กับฝ่ายหญิง ซึ่งเจ้าของทวิตโพสต์แคปชั่นว่า อิกกี้ คิดว่าใช่นะคะ เราไม่ได้ตาฝาด แฮชแท็ก อิกกี้ สรุปเขาเลิกกันแล้วใช่ปะ แฮชแท็ก วันสงกรานต์ พอสังเกตใบหน้าฝ่ายชายก็แอบคล้ายสามีของนางร้ายคนดัง ที่กำลังมีปัญหาครอบครัวกันอยู่ในตอนนี้ งานนี้ไม่รู้ว่านางร้ายกับสามีจะหย่ากันไปแล้วหรือยัง เพราะฝั่งนางร้ายเพิ่งโพสต์ move on ไปหมาดๆนั่นเอง ดูน่าคุ้นๆอยู่นะ โดยล่าสุด ไอ จี ของจินจริน ก็ได้โพสต์ภาพถ่ายกับพี่ชายคนสนิทหลังไปดินเนอร์ด้วยกัน และยังมีภาพถ่ายโชว์สาขาของร้านอาหารดังที่ฮ่องกงที่กำลังจะเปิดในไทย แต่ประเด็นที่ชวนให้จับตาคือคอมเมนต์ในโพสต์แรก ซึ่งมีแนน น้องสาวหนิงปณิตามาคอมเมนต์ทักว่าทำอะไรก็ควรเกรงใจลูกเนอร์ถึงจะไม่เกรงใจแม่ของลูกเป็นห่วงเธอนะ แต่ก็เป็นห่วงหลานมากกว่าอะ สงสารนิลินนอกจากนี้ยังมีอีกคอมเมนต์ที่ทักว่าสายพี่ที่สนามบินเห็นนะว่าไปกับใคร ต้องบอกเที่ยวบินด้วยไหม จะบอกให้ว่า ที จี อะไรนั่งตรงไหน ก่อนที่หนิงปณิตาจะตอบกลับด้วยความรวดเร็วบอกว่าเขาบังเอิญพี่จินไปทำงานกับหุ้นส่วนไปกันหลายคนด้วย ตั๋วเต็มไปกลับกันคนละไฟล์หมดเลย พาร์ทเนอร์เขาจองตั๋วให้ค่ะจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ดังกล่าวก็ตอบสาวหนิงว่าพี่เชื่อนะ น้องพี่เชื่อไหมจ๊ะ ก่อนจะมีอีกคนมาคอมเมนต์ว่าแหมบนเครื่องบินเขาก็บังเอิญนั่ง บี ซี ติดกันนะพี่ และสาวหนิงก็ตอบกลับไปว่า ในวันที่เราแย่ที่สุด หนูรู้ว่าใครคือคนที่รักหนูและไม่เคยทิ้งกันเลย รักและศรัทธาหมดใจ อย่างไรก็ตามนอกจากหนิงปณิตาจะเข้ามาตอบคอมเมนต์แทนสามีแล้ว หนิงยังได้โพสต์ภาพ ไอ จี Story เป็นรูปป้ายร้านอาหารที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์พร้อมข้อความว่าแอบมากินอร่อยดี ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ